สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีแก้ไขด้ายงอกนะครับเนาะงอกแบบนี้ น่าเกลียดมากนะครับงอกล่าง ปกติแล้วเราจะปรับตัวนี้ใช่ไหมครับ หมุนตัวนี้เข้ามันก็จะหายงอกด้านล่างแล้วก็หมุนกระโหลกออกให้มันหลวมนิดนึง แต่ผมลองปรับดูแล้วหมุนเข้าแล้วมันก็ยังไม่หายเป็นเพราะอะไร วันนี้ผมจะมาพาพี่เพื่อนๆมาดูวิธีแก้ไข ถอดด้ายออกก่อน นี่เป็นเพราะตัวนี้ ไอ้วงเดือนหรือว่าโรตารี่ตัวนี้นะครับถอดกระสวยออกก่อน เนี่ยถ้าปกติแล้วก็ถ้ามันงอกนะครับเราก็จะหมุนน็อตตัวนี้ ให้มันหลวมมันก็จะโอเคแล้วได้นะแต่ทีนี้ปรับยังไงก็ไม่หาย งอกแบบน่าเกลียดใหญ่มากเลย เห็นไหมเพื่อนๆถ้าหมุนหมุนหมุนไปตัวนี้ เนี่ย ไอ้ ริมตัวนี้มันมาชนกับก้ามปู แต่ว่าเราตั้งโรตารี่ให้มันชิดเข็มเกินไปแบบนี้มันก็จะมาเบียดฝั่งนี้ ทำให้โรตารี่วิ่งไม่สะดวกมันอืด ทำให้ด้ายงอก วิธีแก้ไขก็คือตั้งโรตารี่ใหม่ขยับเข้าไปข้างในอีกนิดนึง มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอ ให้พี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน อยากจะสนับสนุนหรือว่า support ช่อง YouTube ของพวกเราก็สามารถ กดที่ปุ่มขอบคุณได้เลยนะครับจะมีปุ่มขอบคุณ ไว้กดเพื่อที่จะก็เหมือนกับที่ว่า เหมือนกับส่งลาวส่งอะไรเนี่ยครับ เอาตีนผีออกเอาแป้นออกเพื่อที่จะตั้งโรตารี่ใหม่ ซึ่งวิธีตั้งก็ง่ายๆขยับเข้าไปข้างในนิดเดียวก็ได้นะ มาลองดู น็อตสองน็อตนี้นะครับ เอาแค่หลวมพอนะครับอย่าให้มันหลวมมากเกินไป อันนี้ เวลาถ้ามันหลวมเกินไปเวลาเราหมุนโรตารี่มันจะ บังคับไม่อยู่ เห็นไหมมันเบียดเข็มฝั่งนี้เกินไปเพื่อนๆเห็นไหมเปิดไฟไหม
เปิด
ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้เอาฟันออกนะครับมันมีคลิปที่ผมเอาฟันออกเพื่อที่จะดูได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมพี่มันเข้าไปเบียดไอ้เข็มเกินไป เราต้อง เนี่ยผมจะใช้แบบนี้ ลองดูถ่ายฝั่งนี้ดู เนี่ยผมจะเอาไขควงแบบนี้ นี่นะครับเฉพาะถ้าผมเอาหัวจักรลงผมจะเอาไขควงข้อแบบนี้เข้าไปข้างในเนี่ย เพราะว่าน็อตตัวนี้เราขันพอแต่ก็ไม่ให้หลวมเกินไป แต่ถ้ามันห่างจากเข็มแล้วก็สามารถทำแบบนี้ไปได้ ชิดเข็มแล้วก็เคาะมาอีก ให้มันห่างจากเข็มนิดนึง เมื่อกี้มันชิดเข็มเกินไปแล้วมันไปดันกับก้ามปู แต่ถ้าห่างจากเข็มมากมันก็ได้ก็จะกระโดดอีกทีนี้ ปัญหาได้กระโดดนี่ก็ขึ้นกับเข็มทู่หรือว่าโรตารี่เรามีปัญหามันทู่เหมือนกันเนี่ยมันสั้นเกินไป มันก็จะห่างเข็ม
ซึ่งวิธีตั้งโรตารี่อย่างละเอียดก็มี
ก็ได้ลงคลิปไว้แล้วครับ
หลายอย่าง
เรียบร้อยลองมาดู เดี๋ยวล็อกก่อน ลองดู ถ้าเราตั้งอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ตรง
ปิดไฟก่อนก็ได้
มันก็จะมีปัญหาแบบนี้มันจะไปเบียดฝั่งโน้นฝั่งนี้อย่างเช่น ฟันเหมือนกันครับ ถ้าฟันเราตั้งไม่ตรงกับ แป้นเนี่ยตรงกลางของแป้นเนี่ยมันจะมีปัญหาจะไปเบียดเหมือนกันเนี่ย
ถ้าได้ดูคลิปก่อนๆก็จะเข้าใจเนาะ วิธีตั้งโรตารี่กับมันเนี่ย ฟันจักรอะ
ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะทำไม่ละเอียดเพราะว่าผมได้ลงคลิป เพิ่งลงคลิปตั้งโรตารี่ไปอย่างละเอียดในคลิปนั้นพี่ๆเพื่อนๆสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ นี้ผมมาบอกวิธีแก้ไขว่าด้ายมันงอกแบบนี้มันจะแก้ตรงไหน ก็คือขยับโรตารี่เข้าไปข้างในนิดนึง
แล้วก็ดูฟันเนาะ
ดูฟันว่ามันตรงกลางกับจานแป้นหรือเปล่า
ปิดไฟให้หน่อยค่ะ
ตัวนี้ก็ปรับ ให้มันถ้ามันงอกได้แล้วก็ให้มันรวมอีกนิดนึง เนี่ยด้ายดำแบบนี้เพื่อนๆในคลิปต่อไปผมจะมาพาพี่เพื่อนมา หาวิธีแก้ไขด้ายดำนี่นะครับเห็นไหม ได้เป็นดำเป็นจุดเป็นจุด รู้สึกว่ายังเป็นอยู่นะ เริ่มหายแล้ว นี้ดูสีอื่นบ้าง เริ่มหายแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับตัวสีขาวตัวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆงอกน่าเกลียดตัวนี้
เบา เสียงเบามาก
เห็นไหม หายแล้วครับ ปรับด้านบนเข้าอีกนิดนึงตัวนี้ แล้วก็ตัวข้างล่างก็หมุนให้มันหลวมอีกนิดนึง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันหมุนให้มันหลวมแต่ถ้ามันแน่นเกินไปมันจะงอก ล่างแต่ถ้ามันหลวมเกินไปจะงอกบนตัวนี้ น็อตตัวนี้
ได้หมดหรือเปล่าข้างล่าง
ไงพี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวยครับ จะงอกบนนิดนึงก็หมุนตัวนี้ออก ถ้ามันจะงอกบนอีกแล้วก็ไปหมุนกระโหลกข้างล่างนะ หมุนเข้าให้มันแน่น
หลังจากที่เราปรับ โรตารีเนาะเราค่อยมาปรับด้ายบนด้ายล่างใหม่
เพราะเราขยับโรตารี่เข้าไปแล้วต้องมาปรับตัวนี้ใหม่
หมุนออกอีกยังงอกข้างบน
นี่ก็คือพื้นฐานก็คือแบบนี้ก่อนที่จะไปตั้งโรตารี่เราก็ต้องปรับตัวนี้ก่อนถ้า งอกล่างแล้วก็หมุนเข้าแล้วงอกบนก็หมุนออกแบบนี้